สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง WinCh นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Overcooked Featuring คุณ ARI นะครับผม มันจะเป็นครัวที่วุ่นวายวายป่วงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามดูกันเลยนะครับผม
มา ไอ
มา
มันเปลี่ยนตัวยังไงวะ
อ้าว ถ้าพี่จำไม่ได้
เราเราเราไปไหนแล้วเราเล่น story continue หรือว่าอะไรวะ
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยมันมี versus ด้วยเหรอ
จำอะไรไม่ได้เลย
เออจำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้เกมปะล่ะหรือจะ
อุ้ยเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ
เหรอ
เอางั้นเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่
เอาเหรอ continue ดู
continue ก็ได้เอา continue ก่อน <laughs> เราไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เล่นหลายด้านอยู่อะ
อ๋อเหรอ
เออ ชิบหายแล้ว เปลี่ยนตัวไงอะ
อ้าวอ้าว
ถ้าเล่นแล้วก็เล่นเลยเงี้ยเหรอ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรายังไม่ได้เลือกตัวเลยนี่นะ
เออ
แล้วตอนนี้ตัวไหนอ่ะ
หรือมันต้องเข้าด่านก่อนแล้วมันถึงจะเลือกได้
หนูต้องเข้าก่อนหรือเปล่า ถูกบังคับได้ไหม
ได้ได้ได้
เอาได้เหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี้
<laughs>
อันนี้เราเล่นอะไรวะ
เล่นแล้วมีดาวแล้วอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เล่น
มันจะยากกว่าวะ
ยากดิ
เรา เราไปลอง test กันง่ายๆก่อนไหม
ก็ถึงถามตั้งแต่แรกเลยว่าไปไปดัดง่ายกันก่อนไหม
ไม่ยังไงดีวะ
รีบฟื้นก่อน
มาถูกทางของวันเนี่ยหนึ่งสามหนึ่ง ทางไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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  ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทางไหนวะ
ไปไหนอ่ะ
ก็หาได้ง่ายๆเล่นไงแต่ว่ามันอยู่ทางไหนนี่เดี๋ยว
อ๋อ
ไม่ได้วะตัน
น่าจะเป็นไอ้หนึ่งไหมอ่ะหนึ่งไม่ง่ายเหรอ
หนึ่งสี่เอา
แต่เราก็ไปกันไกลอยู่เหมือนกันนะ
เออไกลนุ้ย
เป็นแบบหนึ่งของ part นี้หรือเปล่า
หนึ่ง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 เนี่ยเหรอ
เออ จำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
<laughs>
เฮ้ยนี่เราก็เล่นมาหลายด่านแล้วไม่รู้ โอ้โอ้ โอ้
ไปไหนวะน่ะ
เดี๋ยวลองลองดูนะหนึ่ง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  ใช่เหรอ
ไม่รู้
อ้าวเล่นเลย
อันนี้ยังไงอ้าว ชิบหายแล้ว
คลิปหายแล้ว
เบสกอร์เจ็ดแปดแปดเลยนะที่เราทำกันไว้อะ เอิ่ม ปลาสับ
New recipe
กุ้งสับ
ซาชิมิ
เอิ่ม
ไม่กด เดี๋ยวกดออกก่อน อยากอยากเปลี่ยนอะ
อุ้ย
อยากเปลี่ยนตัว
หนูเป็นสองใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว กลับไงวะ
อ้าว
เออนี่ไงเชนเชฟนี่ไง
นี่ไง
เออโห
โอ้ยหมา
เราปลดตัวละครไว้เยอะเนี่ย ดีเท่ เป็นตัวอะไรดีวะ
หนูเป็นหมาแล้ว
จระเข้ดั้งหัก
แต่ว่า
ดูจมูก
อย่าว่าน้อง
จมูกสั้นกระต้อยนี่ว่ะ และคุ้นเหรอวะ แล้วก็ตัวเดิน
เออ
และคุ้นยังโอเค
เป็นตัวเดิมว่าเธอ
เอาลองซ้อมไหมซ้อมไหมมันมีแบบมันมีสอบด้วยนะ ซ้อมไหมซ้อมไหม
ฮะ
ซ้อมไหม ไม่กดซ้อมไม่ได้เหรอแพ็ค
เออ อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวนะงงว่ะ
งงไง
กูทำอะไรกูอยู่เนี่ย
เออพี่อยากทำอะไร
นี่ control นี่ไงวิธีการเล่น
อะไรอ่ะ
เอ
X หยิบ
่อ X หยิบ
X หยิบ O อะไร
X ได้ทั้งหยิบได้ทั้งวาง O dash dash คือการถลายถลาย
เออ ให้เออไป
ถลายตัวสไลด์ตัว
สามเหลี่ยมคืออะไร
สามเหลี่ยมคือพวกแสดง emote ต่างๆ emotion ต่างๆมันไม่ไม่ต้องกดไม่ต้องสนใจมัน
อ๋อเออเออ สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมก็คือการเอ่อการเขา object อะเออมีการ
หั่น ทำ
หั่นมีการ
เออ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 
โยนอะไรเงี้ยหั่นโยนหั่นโยน
อันนี้มูฟ
object อืม เออมันก็มีแค่นี้แหละ
โอเค
ที่เราจะใช้บ่อยๆก็คือสี่เหลี่ยมกับ X เว้ย
สี่เหลี่ยม X
เออ O O มันต้องกดเหมือนกันแหละ
O
O แบบเวลารีบๆไง
สามเหลี่ยมไม่ค่อยได้ใช้หรอก
เออ โอเคโอเคเดี๋ยวลองลองนี่เลย
ไป ตื่นเต้นว่ะ
ร้าน ซูชิซาชิมิ ไอ โอเค เพลงมันจะโดนลิขสิทธิ์ตัวเนี่ย คงไม่มั้งเพลงของเกม
<laughs>
ชิบแล้ว ดูนั่งรถเข็นได้เป็นไงอะเอ่อปลาหยิบหยิบหยิบปลาหยิบปลาแล้วหั่น
เอิ่ม ยังไงต่อเดี๋ยวนะ หยิบ
เออ แล้วก็หยิบหยิบปลาไปไหนวะไปเสิร์ฟ
แล้ว หยิบหยิบไม่ได้อ่ะ หยิบไม่ได้อ่ะอ๋อ
อ๋อใส่จาน
แต่จาน แต่แต่แต่จานจานอยู่ไหน
แล้วก็หยิบจาน จานอยู่นี่มาโต๊ะนี่ไงเนี่ย
อ๋อจานอยู่บนโต๊ะเดี๋ยว
เอาอะไรเอากุ้ง
อ๋อ ไปนู่นแล้วพี่
เฮ้ยกุ้งกุ้ง
เออเฮ้ยอะไรอะขโมยกุ้งเรา
เฮ้ยแล้ว
เดี๋ยว
ลอยอยู่แล้วด้วยกัน หั่นกุ้งทำไมอ่ะมัน โอ้ย ออเดอร์มันปลา
เออ
กดโอกดโอเด็ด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 เฮ้ยลืมใส่จาน
เดี๋ยววางยังไงนะ
วางเอ็ก
โอ้ย
เฮ้ยลูกค้ากิ้วแล้วน่ะ
เกลดียังไม่ได้ตั้งจานเลยอะ วาง
เชฟเชฟ เชฟ
เอาเอาได้ละได้ละหนึ่ง เออโอ้โหสักทีเหอะ น้ำตาจะไหล
เออหั่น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  คนอะไรไม่ได้ หั่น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 
วาง X เนาะ
ใช่ใช่
โอเค
จานอยู่ตรงนี้นะจานอยู่ตรงไอ้ ลูกค้า
แล้วเราไปเอาจานมาวางมาใส่จานตรงนั้นหรือได้ได้หรือไม่ได้เหรอวะ
ได้ เราต้องแบ่งหน้าที่กันทำเว้ย เอามันไม่มีที่ล้างจานเหรออ๋อไม่มีจานสแปมมาเกิดใหม่เว้ย
อ่ะเธอ เราหั่นปลาไปให้ไปแล้ว
เตรียมจานอยู่
ปลาปลา
เราทำงานไม่มีแบบแผนอะไรกันเลยวะ ไม่ได้เป็นเชฟที่ช่วยอย่างนี้วะ
คาเชล
อาหารตกพื้นใครมากินวะเนี่ย เฮ้ยนี่เมนูโคตรง่ายเลยดูทำเราทำกัน ยุ่งยากหมดเลย
เราอะหนูวางไว้หนู
วุ่นวายหมดเลย ยังไม่ได้หั่นเลยกุ้งเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ทำได้พี่เอาดิ
อ่ะหนูหั่นปลาหนูหั่นปลาให้แล้วนะ
เดี๋ยววางจานให้ เออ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 
โอ้ X คือวาง X คือวางเออวางก่อนเออ
เอ็กวางเอ็กวาง เอ็กวาง X จับ
เอออ่ะอ่ะ
สี่เหลี่ยมคือสับ คือโยน
สี่สี่เหลี่ยมมันไม่ไปอ่ะวางวางวาง อุ้ยพี่หนูหั่นปลาปลา
เอาใส่จานเอาใส่จาน
แต่จานอยู่ไปแล้ว อย่าชนดิ ไป
เอ้ย
เอ้าไม่หั่นมันไม่หั่นน่ะ
ทัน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 
อ๋อหั่นแล้วหั่นแล้วไปไป
สิบวิสิบวิสิบวิต้องใส่จานนึง
ไป ไปไป อะไรอ่ะเดี๋ยว
เอ้ยบอกไม่อ่ะดิบดิบไม่ใช่
เดี๋ยว ยังได้สามดาวอีกแล้วเหรอจริง ไม่สมควรนะ
รอบ รอบที่แล้วเราได้
เจ็ดแปดเจ็ดร้อยกว่า
เออเจ็ดแปดแปดเลยนะเว้ยนี่นี่ไงนี่ไงกดกดสามเหลี่ยมนี่ไงเป็นอย่างงี้ไง
เออ โอ้ยไม่ต้องกดหรอกสามเหลี่ยมมาจริงเสียเวลา
นี่เอาไว้แบบ แสดงความ
พี่คงวนมาตลอดนะเลยการทำผ่านนะ
ดีใจ เฮ้ยพี่หา พี่หาตัวละครพี่วะ
โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผม ถ้าชอบอะไรแบบนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม จะทำผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ